ถ้าได้เกิดในวันอังคารนะฮะกับไกด์ดวงเด่นและสัปดาห์นะฮะ ดวงชะตาตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 21 เดือนพฤษภานะครับเรื่องเด่นๆเท่านั้นที่จะเจอจะเล่าให้ฟังเรื่องแรกคือเรื่องการงานครับ มุมดาวการงานนะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ จะว่าไปเริ่มชิลนิดๆนะครับนะแต่ต้องบอกว่าถ้าปัญหาไม่เข้ามาตามปกตินะครับแต่ว่าคุณจะรับมือได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะฮะคุณจะมีวิธีที่จะจัดการเรื่องยากๆได้ง่ายขึ้นคุณจะมีตัวช่วยมาช่วยเหลือคุณจะมีไอเดียความคิดและการตัดสินใจที่เฉียบคมคุณจะมี ปัญญานะครับในการแก้ปัญหาหรือว่าในการวางแผนสิ่งต่างๆเพราะว่าสัปดาห์นี้นะฮะเป็นสัปดาห์ที่ไอเดียปัญญาความคิด มันเด่นพร้อมกันนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเด่นคือทุกอย่างดีหมด perfect หมดไม่มีปัญหาไม่ใช่ครับปัญหาตามปกติเลยและแถมเผลอมากกว่าเดิมด้วย แต่ข้อดีคือคุณจัดการกับงานได้ดีขึ้นประสิทธิภาพการทำงานหรือว่า เรียกว่าถ้าใครใช้ไว้วานให้เราทำอะไรก็ตามครับจะประสบความสำเร็จนะครับในการที่เราทำนะครับในสิ่งต่างๆนะฮะ ประการต่อมาครับในช่วงนี้นะฮะมุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเด่นนะครับ สัปดาห์นี้มีข่าวดีเรื่องเงินทองนะฮะอาจจะเป็นในรูปแบบของการค้าขายก็ได้กำไรหรือว่าในรูปแบบของการใช้หรือซื้อนะฮะคุณก็จะได้ซื้อของที่ดีราคาที่ไม่แพงแล้วก็ถือว่ามีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของคนช่วยเหลือถ้าเดือดร้อนเรื่องของเงินทองนะครับ ก็ถือว่าพอจะคาดหวังเรื่องต่างๆในเรื่องเงินทองได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับหรือซื้ออะไรออกไปก็ถือว่าคุ้มค่าต่อเงินที่เราใช้ออกไปนะฮะ ดวงโอเคเลยนะ ต่อมาครับ อันนี้ดวงเด่นเรื่องงานแล้วนะครับงานเยอะมากนะครับเยอะมากๆนะครับงานอะไรก็ไม่รู้เข้ามาเต็มหมดนะครับงานหลักของเราก็ต้องทำอยู่งานประจำนะฮะ งานรองงานพิเศษก็เข้ามานะครับ แถมหนำซ้ำสัปดาห์นี้ถูกใช้ไม่วานให้ทำอะไรเพิ่มเติมอีกโอ้โหกลายเป็นวุ่นวายมากครับวุ่นวือมากนะฮะในช่วงสัปดาห์นี้เรียกว่าต้องมีสมาธิดีๆไม่งั้นหลุดนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังนะครับข้อดีอย่างครับในช่วงนี้คือเรื่องของคนนะฮะ มีคนช่วยเหลือนะครับเป็นสัปดาห์ที่ถ้าคุณเดือดร้อนหรือถ้าคุณอยากให้ใครสักคนหนึ่งเข้ามาช่วยนะฮะโอเคเลยเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใคร จะสำเร็จนะครับอันนี้คือจุดเด่นนะฮะ คนเกิดวันอังคารอย่างครับในช่วงนี้ ปากร้ายนะครับฉะนั้นระวังจะทะเลาะเบาะแว้งนะฮะกับคนรอบข้างหรือคนใกล้ตัว บางคนบอกโอ้โห แฟนปากร้ายกว่านี้อีกนะฮะนี่แหละคือสิ่งต้องระวังกว่าการปะทะช่วงนี้นะครับมันมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็คำพูดวาจาจะแรงกว่าที่สมองเราคิดไป มันก็เลยกลายเป็นว่าจะทะเลาะกับคนใกล้ตัวได้ง่ายระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนนะครับแต่ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่นะฮะแต่ให้รู้ว่าโอเคนะช่วงสัปดาห์นี้นะครับระวังความสัมพันธ์ ระหว่างตัวเรากับแฟนเรานะฮะ โอเคเนาะต่อมาครับนะฮะอันนี้ เรื่องเด่นนะครับ คือเรื่องของคุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับคนนะครับสัปดาห์นี้คนจะสร้างปัญหาคนในที่ทำงานนะฮะอาจจะทำงานไม่มีประสิทธิภาพนะครับทำงานไม่เก่งหรือว่าไม่มีสมาธิในการทำงานนะครับแปลว่าคุณจะเป็นเดอะแบก คุณต้องแบกรับภาระความรับผิดชอบอะไรต่างๆนานา เกี่ยวกับคนในที่ทำงานนะครับแล้วเราก็จะเหนื่อยแล้วเราก็จะท้อเราก็จะล้านะฮะช่วงนี้มันก็จะมึนๆเบลอๆงงๆนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังพิเศษนะครับในการทำงานหรือว่าการรับผิดชอบ อะไรของใครนะครับโอเคเนาะ ข้อต่อมาครับถือว่าเป็นจุดเด่นนะฮะมันมีข่าวดีเรื่องเงินทองนะครับ เมื่อสักครู่นี้มีโอกาสได้ซื้อนู่นซื้อนี่นะฮะแปลว่าถ้าสมมติว่าคุณต้องการเงินทองหรือว่าต้องการจะใช้จ่ายอะไรก็ตามนะครับท้ายที่สุดแล้วนะครับมันจะได้อย่างที่เราต้องการนะครับโอเคเลยนะเนี่ยช่วงนี้คือดวงเด่นหลายเรื่องครับมีคนช่วยนะฮะ ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเป็นบุพการีหรือว่าครูบาอาจารย์หรือใครที่เรารักเคารพและศรัทธาท่านจะช่วยเหลือเรานะครับก็ถือว่าเป็นดวงดีนะฮะ แล้วก็นะครับอีกประการครับในช่วงนี้นะ มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ป่วยไม่สบายนะฮะหรือว่าภัยทางร่างกายนะครับมันมีเพราะฉะนั้นระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กน้อยอะไรนะครับคือมันจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับร่างกายนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าฟาดเคราะห์ก็คือทรัพย์สินบางอย่างนะครับมันเสียมันแตกมันหักมันร้าวมันพังมันช็อตมันต้องซ่อมหรือว่ามันต้องซื้อใหม่นะครับในช่วงสัปดาห์นี้มันมีรายจ่ายแบบแปลกๆพิเศษขึ้นมาเฉยเลยนะฮะโอเคเนาะ ต่อมานะฮะอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ดวงมีโชคฟลุกๆนะฮะ คำว่าโชคในที่นี้ครับมันเป็นได้หลายอย่าง โชคเกี่ยวข้องกับการงานหรือโชคเกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือ หรือว่าโชคเกี่ยวข้องกับเรื่องของลอตเตอรี่ก็ได้นะครับ มันจะมีเหตุปัจจัยให้ช่วงจากนี้ไปนะครับมีข่าวดีเรื่องของการหมุนเงินเรื่องของโชคลาภนะฮะนี่คือจุดเด่นนะครับโอเคนะ แล้วก็ ท้ายที่สุดนะครับในช่วงนี้คือมันมีดวงเฮงนะฮะแคล้วคลาดปลอดภัยถ้าคุณอยู่ในจุดวิกฤตเรื่องเงินเรื่องงานหรือเรื่องความรักนะฮะอยู่ๆมีมือที่มองไม่เห็นมาดึงคุณทำให้พ้นวิกฤตนะครับแบบนี้เสมอด้วยนะฮะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวปัญหาหลักๆเรื่องเงินงานความรักเดี๋ยวมีทางแก้ต่อออกเสมอทุกเรื่องนะฮะเลขมงคลครับมี3 4 6 5ครับเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข9นะฮะสีที่ถูกโฉลกครับมีสีน้ำตาลสีแดงนะฮะสีม่วงนะครับแล้วก็สีน้ำเงินครับส่วนสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกนะฮะคือสีดำนะฮะวันที่ดีครับมีวันพุธพฤหัสวันที่ติดขัดคือวันศุกร์นะฮะรวมถึง เรื่องของท่านที่ตั้งใจนะฮะ เรียกว่าฮวงจุ้ยโชคลาภครับผมเตือนนิดนึงฮะช่วงนี้ สัปดาห์นี้ clear and clean นะครับห้องนอนนะครับเน้นๆห้องนอนเป็นพิเศษนะสัปดาห์นี้ดีมากๆนะฮะช่วงนี้ดวงเด่นมากๆนะครับทำอะไรช่วงนี้ลุยเต็มที่เดี๋ยวสัปดาห์ถัดไปมีข่าวดีเพิ่มเติมเข้ามาอีกเดี๋ยวรอฟังดูว่าเรื่องอะไรนะครับไปแล้วครับโชคดีมีความสุขมากนะครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ